วันนี้นะครับคุณสุทินคลังแสงเนี่ยก็ได้พูดถึงประเด็นของการจัดหาเรือดำน้ำของกองทัพเรือนะครับโดยเฉพาะประเด็นการเปลี่ยนเครื่องยนต์เป็น ซี เอช ดี หกสองศูนย์ ซึ่งกองทัพเรือเนี่ยตัดสินใจอนุมัติแล้วซึ่งอาจจะบังเอิญนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันเรือดำน้ำของกองทัพเรือพอดีนะครับเพราะกองทัพเรือเนี่ยกำหนดให้วันนี้เป็นวันที่ระลึกการรับมอบเรือดำน้ำชุดแรกของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับซึ่งกองทัพเรือเนี่ยเคยรับมาในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สองนะครับโดยคุณสุทินเนี่ยกล่าวในกรณีนี้นะครับว่าเอ่อ การคือคุณสุทินยังไม่ได้พูดชัดเจนยังอ่าลงไปเลยนะครับแต่ว่าก็บอกว่ามีทางออกในใจแล้วนะครับแล้วก็เชื่อว่าจะเป็นทางออกที่ดีนะครับโดยที่ทางออกเนี่ยต้องเป็นทางออกที่กองทัพพอใจแล้วก็ประชาชนเนี่ยก็ต้องรับได้ด้วย โดยคำตอบที่ชัดเจนเนี่ยก็จะมีคำตอบให้สังคมนะครับหลังการแถลงนโยบายซึ่งก็คาดว่าจะเป็นวันที่แปดนี้แล้วก็ต้องคุยรายละเอียดกับกองทัพอีกครั้งนะครับโดยเปรยว่าก็ไม่ได้ปิดโอกาสที่จะเปลี่ยนไปเลือกเรือดำน้ำจากชาติอื่นแต่ก็ยังไม่ได้ระบุชัดเจนนะครับว่าชาติอื่นที่ว่าเนี่ยคือชาติไหนนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรมากนะนะครับแล้วก็บอกว่า ในประเด็นของเงิน เจ็ดพัน ล้านที่จ่ายไปแล้วเนี่ยถ้าต้องเรียกคืนจริงๆเนี่ย ส่งคนที่มีระดับสูงกว่าไปเจรจาเนี่ยก็อาจจะจบได้ รวมๆแล้วนะครับอันนี้มันเป็นสัญญาณที่อาจจะชี้ให้เห็นได้นะครับว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับแต่ว่า ที เอฟ เนี่ยก็เชื่อว่า สัญญาณนี้นะครับอาจจะไม่ได้บ่งบอกว่าจะเป็นการยกเลิกโครงการนะครับ ซึ่งการยกเลิกโครงการเนี่ยถ้าจะทำเนี่ยมันก็ทำได้นะครับหรือว่าถ้าจะไม่ยกเลิกโครงการเนี่ยก็ทำได้เช่นกัน แต่ว่าเรายังเชื่อนะครับว่า รัฐบาลเพื่อไทยแล้วก็คุณสุทินเนี่ยน่าจะอนุมัติให้มีการเปลี่ยนเครื่องยนต์ไปใช้ ซี เอช ดี หกสองศูนย์ นะครับแล้วก็เดินหน้าโครงการต่อ สัญญาณที่ส่งเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงการยกเลิกอย่างนั้นนะครับเพราะว่าถ้าพิจารณาถึงตัวเลือกที่บอกว่า ตัวเลือกที่กองทัพพอใจแล้วก็ตัวเลือกที่ประชาชนรับได้นะครับซึ่งมันก็อาจจะเป็นตัวเลือก ที่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องยกเลิกซะทีเดียวนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราเชื่อนะครับว่าถ้าจะเลือกทางนี้นะครับแล้วก็เลือกภายใต้เงื่อนไขที่คุณสุทินบอกเนี่ยก็คือว่าประชาชนพอใจและกองทัพพอใจเนี่ย น่าจะออกมาในสองทางนะครับ ทางแรกนะครับก็คือว่าการเดินหน้าโครงการต่อนะครับแล้วก็เจรจาให้ได้ของที่ของชดเชยครับที่ดีกว่านี้ เพราะว่าอันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า เอ่อของที่คาดว่าจะได้รับการชดเชยเนี่ยเป็นของที่เอ่อไม่ค่อยจะพูดไงคือไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตามข่าวที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นแค่การส่งเจ้าหน้าที่มาดูแลนะครับหรือว่าการรับรองแล้วก็สนับสนุนอะไหล่แปดปีซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดูแล้วไม่ค่อยคุ้มกับความเสี่ยงหรือว่าไม่ค่อยคุ้มกับสิ่งที่กองทัพเรือต้องลงทุนในการเปลี่ยนเครื่องยนต์ไปกับดราม่าทั้งหมดนี้กับการที่ไม่ปรับจีนหรือว่ากับการที่ต้องชี้แจงสังคมเนี่ย ไม่ไม่ไม่คิดว่าจะคุ้มนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าตัวเลือกที่กองทัพเรือพอใจแล้วก็ประชาชนพอใจเนี่ยคือเดินหน้าโครงการต่อ แต่ว่าต้องเจรจาของให้ชดเชยให้ได้มากกว่านี้นะครับซึ่งของชดเชยเนี่ยอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับที่ประชาชนพอใจแล้วก็มองว่า คุ้มค่านะครับในการยอมแลกครับเช่นแถมอาวุธมากขึ้นหรือว่ามีบริการอื่นนะครับที่มอบให้นะครับผมหรือจะเป็นตัวเลือกที่ประชาชนได้ประโยชน์โดยตรงนะครับอาจเป็นการเจรจาให้จีนเนี่ย ซื้อสินค้าเกษตรไทยชดเชยไปนะครับซึ่งอันนี้ก็เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับเพราะว่าคุณสุทินเนี่ยก็เปรยว่าอยากจะนำระบบ barter trade นะครับที่เกิดขึ้นในสมัย ทักษิณชินวัตรนะครับก่อนที่จะมีรัฐประหารสี่เก้าเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับผม ถ้าไม่เลือกทางนี้นะครับทางที่สองนะครับก็คือการยกเลิกโครงการแล้วก็เริ่มโครงการใหม่ทันทีนะครับในปีหกแปดพร้อมกับเจรจาขอเงินคืน ตัวเลือกนี้ประชาชนพอใจอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเท่าที่ซาวเสียงประชาชนเนี่ยไม่ค่อยอยากจะให้ดำเนินโครงการต่อสักเท่าไหร่นะครับประชาชนส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่ากองทัพเนี่ยอาจจะตกใจแล้วก็จะรู้สึกเอ๊ะ เราจะมีอะไรการันตีหรือเปล่าว่ากองทัพเรือจะได้เรือดำน้ำแต่ถ้าคุณสุทินแล้วก็รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยให้คำมั่นนะครับว่าถ้ายกเลิกโครงการนี้ไปเนี่ยจะมีการดำเนินการบรรจุโครงการจัดหาเรือดำน้ำใหม่ทันทีในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับต้องต้องบรรจุแต่ปีหกแปดนะครับเพราะว่าหกเจ็ดเนี่ย งบมันทำเรียบร้อยแล้วแล้วก็ส่งเข้าสู่สู่สภาแล้วนะครับไม่น่าจะทันนะครับ ซึ่งก็ไม่น่าจะมีการรื้องบใหญ่นะครับดังนั้นเนี่ยน่าจะเป็นปีหกแปดซึ่งถ้า มีคอมมิชเมนต์อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็มีการแสดงสัญญาณชัดเจนว่ากองทัพเรือเนี่ยได้แน่ๆนะครับคือได้เริ่มโครงการใหม่เนี่ยก็อาจจะทำให้กองทัพเรือเนี่ยสบายใจมากขึ้นแล้วก็อาจจะยินยอมนะครับให้ยกเลิกสัญญาไปนะครับซึ่งอันเนี้ยเราก็ต้องมาดูอีกทีนะครับว่าการตัดสินใจของคุณสุทินเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับหลังการตัดสินใจที่จะเกิดขึ้นการประกาศการตัดสินใจจะเกิดขึ้นเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในตอนหลังการแถลงนโยบายต่อรัฐสภานะครับในวันศุกร์นี้นะครับคือวันที่แปดกันยา แต่ไม่ว่าการตัดสินใจจะเป็นอย่างไรนะครับ เราเนี่ยอยากจะให้การตัดสินใจเนี่ยคิดในสองแง่นะครับแง่แรกก็คือว่าความคุ้มค่าของประสิทธิภาพแล้วก็สิ่งที่กองทัพเรือจะได้นะครับซึ่งอันเนี้ยมันจะตอบโดยที่กองทัพเรือเนี่ยจะต้องเปิดเผยทั้งเอกสารหลักฐานนะครับรวมถึงผลการเจรจาแล้วก็สิ่งที่ประเทศไทยจะได้รับนะครับ ในอีกมุมนึงเนี่ยต้องพิจารณานะครับก็คือว่าความเชื่อมั่นของประชาชนนะครับต่อรัฐบาลหรือว่าต่อกระทรวงกลาโหมภายใต้การดูแลของพรรคเพื่อไทยนะครับ อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งหนึ่งอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะว่าการตัดสินใจเปลี่ยนเครื่องยนต์เรือดำน้ำเนี่ยเราเชื่อนะครับว่าจะเป็นการตัดสินใจแรกๆเลยของคุณสุทินคลังแสงแล้วก็รัฐบาลเพื่อไทยเกี่ยวกับกลาโหมนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะส่งสัญญาณไปอีกสัก สองถึงสี่ ปีนะครับตามที่อายุรัฐบาลที่มีเกิดขึ้นนะครับถ้าแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็จะยุบเลือกตั้งใหม่นะครับก็ภายใน สองถึงสาม ปีหรือถ้าจะอยู่ยาวก็เป็นสี่ปีก็ได้นะครับผมอันนี้มันจะเป็นการ set set tone นะครับว่า อะไรจะเกิดขึ้นบ้างในอนาคตมันจะรวมถึงว่าเราก็จะเราก็จะอ่านเกมไปแล้วแหละว่าการยกเลิกการเกณฑ์ทหารหรือว่าการปฏิรูปกองทัพซึ่ง สัญญาณที่ส่งมาเนี่ยมันเหมือนกับว่า รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยก็จะใช้แผนเดิมของกองทัพนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรอันนี้ก็จะตอบคำถามได้นะครับถ้าการตัดสินใจเนี้ยเกิดขึ้นเราจะอ่านเกมได้ต่อไปดังนั้นเนี่ย ติดตามให้ดีนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปวันศุกร์เนี้ยเราน่าจะทราบหรืออย่างแย่ๆสุดก็น่าจะเป็นต้นสัปดาห์หน้าครับ